สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับแม่สายชอบปลูก มื้อนี้แม่สายชอบปลูกก็สิพามาปลูกพลูด่างราชินีเนาะค่ะ กับต้นช้อนเงินช้อนทองเนาะค่ะ แต่ว่ามาปลูกมื้อนี้ก็สิปลูกแบบใส่โหลแก้วเนาะค่ะ ใส่โหลแก้วกับใส่กระถางน้อยๆเนาะค่ะ ปลูกมื้อนี้ก็สิเน้นแบบว่าเอาไปตั้งโต๊ะทำงานเนาะค่ะ หรือว่าเราสิไปตั้งโต๊ะกินข้าว ไปตั้งชั้นวางทีวีเราก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ เราก็สิมาปลูกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะ ต้นเพิ่นก็แผ่แล้วเนาะค่ะ แม่สายปลูกแช่น้ำไว้ได้ปีครึ่งแล้วค่ะนี่ค่ะ ได้ปีครึ่งแล้ว เพียงแต่เติมน้ำเนาะค่ะ ใส่กระถางเก่าเพิ่น นี่ค่ะ เพิ่นแผ่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นแผ่หลายแล้วแม่สายก็เลยอยากเอามาปลูกใส่โหลแก้วเนาะค่ะ นี่ค่ะก็สิมาจัดใส่โหลแก้ว เราก็ตัดรากตัดหยังออกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตกแต่ง ใบใดเพิ่นบ่งาม ใบใดเพิ่นเหี่ยวแล้วเนาะค่ะ เราก็สิเอาออกเนาะค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตัดออก ตกแต่งเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะมื้อนี้ วิธีการง่ายๆเนาะค่ะ โหลแก้วเราก็มีโหลแก้วอยู่เนาะค่ะ อยู่ในบ้านเราก็เอามาใช้งานเนาะค่ะ นี่ค่ะ โหลแก้วอยู่ในบ้านเห็นตั้งอยู่เนาะค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นกระถางปลูกต้นไม้เลยเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ พลูด่างก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายเนาะค่ะ ปลูกใส่ดินก็ได้ ปลูกแช่น้ำก็ได้เนาะค่ะ ตั้งอยู่ในร่มก็ได้ อยู่ตากแดดก็ได้เนาะค่ะ พลูด่าง ดูแลง่ายค่ะ นี่ค่ะ เราก็เลือกมาอีกเนาะค่ะ ใบใดที่บ่งามก็ตัดออก รากเพิ่นที่มันยาวแล้วก็ตัดออกเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดใหม่ค่ะ ตัดตกแต่งก่อนค่ะ เราก็มาปลูกรวมกันเนาะค่ะ ปลูกรวมกันหลายๆจะได้สวยงามเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะโหลนี้ค่ะ ก็อีกโหลหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ โหลแก้วค่ะ ก็บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะค่ะ โหลแก้ว เราก็มาเลือกอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ใส่รวมกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ กำลังงามเลย ปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สองโหลแล้วเนาะค่ะ สองโหลแก้วแล้ว นี่ค่ะ ทีนี้เราก็สิใส่น้ำเพิ่นเนาะค่ะ น้ำมื้อนี้ก็ใส่น้ำฝนเนาะค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ฝนตกดีค่ะ ก็เลยรองน้ำฝนไว้รดต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำฝน น้ำก็บ่ได้ใส่หลายเนาะค่ะ ใส่ครึ่งโหลเนาะค่ะ เพราะว่าเราสิใส่หินเพิ่นเนาะค่ะ ทีนี้ ใส่หินเข้าไปเนาะค่ะ ใส่หินเพิ่นก็เพื่อเวลารากเพิ่นออกมาเพิ่นก็สิได้เกาะกับหินเนาะค่ะ แล้วก็หินก็เฮ็ดให้ต้นไม้เย็นเนาะค่ะ เราก็ใส่หินเพิ่นค่ะ เฮ็ดให้ต้นไม้เย็นค่ะ ใส่หินค่ะ หินก็ใช้เลือกก้อนสีขาวเนาะค่ะ ค่ะ ใส่หินเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อย พลูด่างราชินี ปลูกใส่น้ำค่ะมื้อนี้ ทีนี้เราก็สิปลูกช้อนเงินช้อนทองเนาะค่ะ ใส่กระถางน้อยเนาะค่ะ ช้อนเงินช้อนทองต้นนี้ก็แม่สายก็ตัดชำจากต้นใหญ่เนาะค่ะ ชำได้สองเดือนแล้วค่ะ ชำใส่กระถางดำไว้เนาะค่ะ ใส่กระถางดำแล้วเพิ่นก็ออกรากเนาะค่ะ เพิ่นติดออกรากแล้วนี่ค่ะ แม่สายก็เลยอยากเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนกระถางใส่กระถางนี่เนาะค่ะ กระถางแก้วญี่ปุ่นเนาะค่ะ ก็สิเอาไปตั้งโต๊ะในบ้านคือกันค่ะ ตั้งโต๊ะทำงานในบ้านจัดในบ้านนำกันกับพลูด่างเนาะค่ะมื้อนี้ ลักษณะของช้อนเงินช้อนทองเนาะค่ะ ใบเพิ่นก็สิเงางามค่ะ ปลูกแล้วเราก็สิตกแต่งเพิ่นด้วยหินเนาะค่ะ วิธีขยายพันธุ์ก็ง่ายง่ายเนาะค่ะ แค่ตัดไปเสียบก็ติดเนาะค่ะ เสียบใส่ดิน แต่ว่าเสียบใหม่ก็อย่าให้เพิ่นถูกแดดเนาะค่ะ เราก็เสียบไปในร่ม ต้นนี้ก็สองเดือนเนาะค่ะ เพิ่นก็ออกรากมา ออกมายาวเต็มเลยล่ะค่ะ เต็มกระถางดำค่ะ ก็พร้อมเปลี่ยนเนาะค่ะ ใส่หินเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาจัดความเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรวจความเรียบร้อยเพิ่น พลูด่างราชินี ช้อนเงินช้อนทองค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็สิไปตั้งโต๊ะในบ้านเนาะค่ะ ทีนี้ เราก็มาตั้งโต๊ะทำงานในบ้านเนาะค่ะ ทีนี้นี่ค่ะ เราก็มาตั้งในบ้านแล้วค่ะ โต๊ะทำงานในบ้านค่ะ มองไปเราก็สิเห็นสีเขียวของต้นไม้เนาะค่ะ มันก็เปลี่ยนบรรยากาศในบ้านเราได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ปลูกในน้ำใส่โหลแก้วมันก็ดูแลง่ายเนาะค่ะ เราก็เพียงแต่เติมน้ำมันค่ะ ค่ะ เพียงแต่เติมน้ำใส่เนาะค่ะ เราอยากเปลี่ยนมุมจัดมุมใหม่ไปตั้งหม้องใดก็ง่ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ อยากจัดแบบใดก็แล้วแต่เราเนาะค่ะ อันนี้ชั้นวางทีวีเนาะค่ะ เราอยากเปลี่ยนบรรยากาศชั้นวางทีวีเราก็จับมาตั้งเนาะค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ ทุกคนวิธีนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามรับชม คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ